สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมนตการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาอยู่ที่ ลานถ้ำปู่นาคนะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ อยู่ที่ ลานถ้ำปู่นาคเนาะค่ะกับปู่นาคเพิ่นได้ตัวเลขต่องวดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนาะค่ะก็เป็นวันพระนะคะ กับ แอดก็ได้ มี ทีมงานนะคะ โทรไปบอกว่าปู่นาคเพิ่นได้ตัวเลขแล้วเนาะค่ะ สามารถไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะว่าปู่นาคนะคะเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ค่ะสวัสดีปู่นาคค่ะ
จ้าจะเอาสบายดีสบายดีขอบคุณ ช่องรัดมณีชาแนลถ้าจำได้เฮห้าผ้ามวลเฮห้ามวลซืน
พารวยพารวยครับพารวย
เออผ้ารวยแล้วก็ยังก็เลย
สอพาโชคครับ
สอผ้าโชค
วันพารวยค่ะ
อ่าอ่านิมนต์การพระรวย
ค่ะค่ะ
อ่าขอบคุณทุกๆช่อง มาดูดูก็จำช่องกันได้แล้วเนาะจำนาจำตากันได้โยนะนะ
มาบ่อยแล้วเนาะค่ะ
อ่าตาตาแปดหาศูนย์กับสุเจ้าตัวภาคข่อยเฮ็ดน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข่อยมันเป็นปู่นาคมันเป็นคนเป็นหยังคือเป็นคนตัด คำว่าฟันธงฟันขาดหมดแล้วธงน่ะ ฟันขาดว่ามันนึงนี่แหละต่อไปจะไม่มีคำว่าฟันธง <laughs> ต่อไปจะไม่มีคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ต่อไปนี้จะปล่อยธรรมดา เพราะเป็นอย่างที่เลขเขาบนทั้งบนทั้งล่าง แต่ไม่มีปัญญาเอาเพราะว่าเจ้าของไปยึดติดกับคำว่า เก้าหนึ่ง
ก็เป็นอย่างโกไหม
เออเมื่อนั้นยังจำได้เข้าไปเบิ่งทบทวนตอนที่ปูอ่ะอือลือมาก
ครับ
โอ้ยเนาะกับมูนาวัตกีโลเกจะฝ่าว่าจะได้ลูกได้พอค่าอีหยังอยู่ เออนั่นละ เฮ้ยปูอือลือมาให้แปดหาศูนย์
ครับ
จุดถูกแปดหาศูนย์เนาะเพิ่นบอกน้ำแล้วบัดนี้มือ อ่าอ่าที่เพิ่นว่าหันหน้าไปที่กำทิศบุรพานว่าตะวันออก
ครับ
บอกว่าเก่ามีแต่ว่าพระอาทิตย์เป็นศูนย์มันห่อนนี่มันห่อนมันห้าหาศูนย์ คอยเบิ้งคลิปของจำได้เลย ว่าเพิ่นว่ามันห่อนมันหาศูนย์อย่างเพิ่นก็ว่าผ่านไปเลยนะแต่เฮาบ่ได้ว่าใส่ใจเด้
ครับ
ไม่ได้ใส่ใจเลขแม้กระทั่งเลขสองสามที่ได้มาน่ะนะ
ครับ
ไปที่ไปสักการะนมัสการองค์พระธาตุพนมเพราะว่าไปเคยไปกับแม่ครูไปทุกปีได้ทุกปี แต่ว่าปีหนึ่งมันสิได้ไปเทื่อนึงสินะ
ครับผม
บ่ได้ตั้งใจไปขอความเพียก็ได้มาปีนี้ก็ได้แต่ โดยที่ผู้นางบ่ได้บ่อยากไปเด้
ครับผม
คือแม่ครูเราส่วนไปส่วนไปภายในวันนั้นก็เลยได้ไปพระแปบเลยนะ
ครับ ครับผม
ได้ไปพ่อไปไปก็เลยไปหาหมองอธิษฐานจิตคือหมองเคยได้นะ เขาเอาธูปไปเสี่ยงไว้จักแม่ครูไปหาไปหาหมองเสียงอะสิได้หมดอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่พนมพี่ย่างไปก็เลยผู้นางก็เลยไปสักเคกามีขอพ่อขอแม่ยันสั้นออกมาได้สองสาม
อืม
อืม เต็มเต็มเลยเต็ม
อ่าได้สองสามที่ไม่แรกอะฟังก็ได้สองสามพอสองสามมันบ่ครบสามตัวเด้อ่าเนาะเฮากับความมักโลภเนาะอยากให้ลูกให้หลานได้สามตัว
ครับ
ก็ไปเขย่าก็ได้ตกมาหนึ่งสอง ก็เลยว่าตีใส่หนึ่งสองสามท่านว่าแม่ครู่ ทั้งบัดนี้แม่ครู่ก็เลยอธิษฐาน แม่ครู่เขย่าเขย่าลงมาตกลงมาเลขสองสามตัวเดียวกันอีก
นั่น
อืมตรงกันสิค่ะ
อ่า อ่าแม่ครู่ก็เลยไปสั้นอีกตรงได้ห้าสองสามถึงถ้าจะใครจำได้วันที่ปู่วันที่สิบสี่เนาะ
ครับ
ก่อนที่ปู่จะปล่อยหวยเก้าหนึ่งกับศูนย์เก้ามันบ่
ค่ะ ค่ะ
ปู่พูดเลขตัวนี้ก่อน กลับไปดูย้อนคลิปนี้ได้เบิดทุกคน
ครับ
ปู่จะบอกว่าวันปู่ที่ปู่ไปเอาอ่าอยู่นครพนมปู่ได้มาหาสองสามเด้อเพราะว่าสั้นเขย่าได้เอ็มใดก็ได้สองสามกับแม่ครู่
ครับ
ปู่สิว่าคำนี้ก่อน แต่ปู่ไม่ได้ไปใส่ใจไง แต่ว่าคนที่เขาฟังแล้วก็ อันอยู่ในไลน์ปู่นะปู่พิมพ์แบบซุ้มพระเจ้า
อืม
พิมพ์สองสามพิมพ์ที่ละที่หลังแปลว่าอะไรเด้อันอันก้อนน่ะคือเก้าหนึ่ง อย่างเดียวอันเนี้ยซุ้มสองสามพระเจ้าถือกันโอนมาให้อยู่นะออกมาทำบุญอยู่ปู่ก็บ่ได้ บ่คิดว่ามันสิมา ป่านนั่นนะและบัดนี้เลขสองสามถ้าผู้ใดจำได้มันเป็นเลขมงคลของปู่ ถ้าออกงวดก่อนได้แหละเอาก็ปู่ตั้งร้านทำวันที่ยี่สิบสาม
ครับ ครับผม
นะว่าแห่ปู่อายตนามาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อ่านั่นล่ะตั้งร้านทำวันที่ยี่สิบสามแล้วบัดนี้ก็แม่ครู่เล่าหมังอย่างเดียวเลย สองสามอย่างเดียว นะถ้าออกห้าสองสามมันสิได้หลายเนี่ย
แสดงว่าแม่คู่ถือสองสามกับหาศูนย์นั่นมาครับ
ห้าศูนย์เราไปซื้อแปดห้าศูนย์หมดเลย
ซื้อสามตัว
เพราะว่าเลขทูป
มาซื้อสามตัว
เราจุดขอปูอายตนะเนาะค่ะปู
เออนั่นแหละนั่นแหละได้เราก็ใส่แปดห้าศูนย์เลขสองตัวเราก็บ่ใส่แหละเพราะว่าเราหนักสองสามแล้วเด้
อ๋อ
เราหนักสองสามได้ลอตเตอรี่อ่าสองสามห้าสิบใบ แล้วก็ได้ทั้งอื่นเนี่ยอีกเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ่าก็พอได้กินได้สั่งได้ท่านได้แปลงอยู่ นะก็ดีใจโยดเพียงแต่แค่ว่าปูนาคมันหนักปาก ปรึกษาแม่คู่เด้คืนวันที่สิบห้า เท่ามืออื่นเจ้าจะขอป้อยตัวใด เป่าเป่า เด็กพญานาคเลขเต้าเลขแขเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ้าก็คือบ่ปล่อยเลขหาสองสามน้ำแน่เอาไว้จากตัวหนึ่งก็ได้ว่าผ่านไปซื้อแต่บ่ได้เน้นหนักเนาะปูบอกเลยว่าปูถ้าปูมักตัวใดปูสิมักตัวนั้นมักเน้นตัวนั้น ต่อไปปูก็เลยว่าปูจะตัดเลขที่มักออก <laughs> ปูสิตัดเลขที่มักออกเอาเลขทั่วไปเพราะถ้าเลขปูมักแล้วมันบ่ออก คือจังหาเก้าเด็กนอนก่อนเป็นเมียมันก็ไปออกหกเก้าซะ <coughs> เลขมากมันก็เลยบ่มาใกล้ปูปูโอ้ยเสียใจหลายแต่ว่ากับปากบ่ได้ก็ยังดีว่าเออเอา มันยังบ่หลุดออกจาก วงโคจร
ยังอยู่ในวงโคจรนี่เนาะปูเนาะ
<laughs> มันยังในวงโคจรอยู่ยังในสองสามยังในมีห้าศูนย์อยู่เพียงแต่แค่คนไม่สนใจว่าคนจะสนใจคำที่ปูเว่าหลายกว่า
ครับผม
ค่ะ
แม่น
อ่านั่นแหละก็เลยว่าอ้าวต่อไปนี่กูก็สิหากระดานมาขึ้นไว้คือวัดเพิ่นนี่วะ
<laughs> ให้เปิ้นมาไก่เปิ้นเลือกเอาค่ะ
เพิ่นมาไก่เพิ่นมากเลือกเอาตัวใดแต่ว่าบ่หลายตัวคือเก่าดอก
ค่ะ
ปู่นาคเป็นคนที่พูดเฉยแต่เวลาจริงแล้วไม่อยู่แค่ ถ้าถ้าบนก็จะประมาณชุดหนึ่งหรือสองชุดล่างก็สิประมาณสองตัวเลขก็สิประมาณอยู่สี่ตัวนี่ละซ้ำนี่นี่ละความคิดไว้เนอะแต่ว่าเลขงวดนี้มื้อคืนนี้ปู่สัตโธนาค ผู้ที่เฝ้า รักษาอยู่นครพนมมาเมื่อคืนนี่ก็เลยมาบอกว่า ให้ไปกราบคารวะเพิ่นวันที่ยี่สิบหกเพิ่นว่าครั้งแรกนี่นี่วันที่ยี่สิบหกให้ไปกราบคารวะบูชา พอบอกไปแล้วเพิ่นเพิ่นบอกเอ๊ะวันที่ยี่สิบหกลูกเต้าสิติดงานนี่ลูกสิติดงานทุกนาทีเนาะเอา ก็เลยถามว่าออกมาแล้วได้เคยถาม ว่าวันที่ยี่สิบหกกูก็คือจังบ่ได้รับงานใส่ แม่คู่ก็คือบ่มีงานใส่ทีนะความคิดเนาะ
ครับ
มันแม่นมาพูดอะไรว่าวันที่ยี่สิบหกลูกติดงานให้ลูกไปวันที่ยี่สิบแปด ถ้าลูกไปวันที่แปดให้นำดอกไม้เจ็ดสีไปด้วย อ่าปูเขาเจ้าสอเนาะ
นะ
ปูกับนางเว่าเอาเจ้าน่ะพอออกมาแล้วเพิ่นก็ว่า ปูเพิ่นว่าให้วันที่ยี่สิบหก เพิ่นแรกว่าวันที่ยี่สิบหกยี่สิบหกลูกไปว่าได้ลูกติดงาน คำว่าลูกติดงานเนี่ยมันหมายถึงใคร ก็เลยว่าพ่อก็บ่ได้รับงานแม่ครูก็บ่มีงานใส่แม่นบ่ล่ะก็อยู่ตะล้านถ้ำนี่เพิ่นก็เลยให้เลื่อนไปวันที่ยี่สิบแปดแต่ว่าการไปสักการะบูชาเพิ่นวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
จ้ะ
จะต้องนำดอกไม้เจ็ดสีไปนำอยู่
เจ็ดสี
อ่าดอกไม้เจ็ดสีปูก็มานั่งคือ ลูกศิษย์ลูกหาก็นั่งน้ำมันก็ว่าเอาสีเพียงปู เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปด
แมน
โอ้มีเหตุผลปู
อ่านั่นแหละ
<laughs> มีเหตุผล
แต่ว่าก็อย่าว่างเอาสองเจ็ดมันออกอีกนี่นะ เห็นบ่เครื่องวันนั้นเอาปูว่า ปูว่าปูให้ห้าเก้าเห็นบ่
ค่ะ
ครับผม
อ่าลูกชายพ่อให้เจ็ดเก้า
จ้ะ
ครับ
หกเก้าแต่ว่างให้มันออกไง
ว่างไว้
ว่างไว้ขนาดว่ามันบ่มีเจ็ดเด้ลูกนะเห็นบ่ พอเขียนไว้หกเจ็ดเก้าเนาะเสาเอกยังอยู่ยังอยู่
ครับ
เนี่ยนั่นยังอยู่เจ็ดมันบ่มีขนาดใช่หกเก้าหกเก้าก็ปล่อยว่างมันออกอีกงวดนี้เหมือนกันก็คุยกันอยู่เด้ เอาเด้อ คันซื้อสองหกสองแปดมันบ่ คันเกิดมันออกสองเจ็ดนี่ที่ว่างให้มันออกบ่นะ เห็นบ่มันก็ขึ้นแปลงสินะก็ขึ้นขึ้นไปซื้อเด้อ
คิดเพียไว้จ้ะ
ก็ขึ้นเพื่อไว้แต่ว่าถ้าใครชอบก็ ซื้อได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เด้อเพราะว่าแต่ที่แน่ๆแล้ว วันที่ยี่สิบแปด จะไปขอเพิ่น จะไปเซียมซี่
ปูสิไปอีหลี
ไปไปจริงๆคือวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็จะกลับมาบอกพี่บอกน้องกัน วันที่ยี่สิบเก้าแต่สำหรับ YouTube ผู้ใดสิไปนะวันที่ยี่สิบแปดก็สิได้ฮู้ตัวเลขก่อน นะอ่าผู้ใดว่างก็ไปเพราะว่าผู้จะเอารถตู้ไปเหมือนเดิมมาแหละ แต่สิขาดบ่ได้ก็สิมันสองสามไร่อยู่ใกล้ข้างนี่ละ <laughs> สองสามไร่อยู่ใกล้ข้างนี่ละ
อ่าตอนนี้เวลาก็ว่าอยากไปรถตู้น้ำปูยันล่ะ
เออมาก็มาแต่เช้าเด้อ
เอารถมาจอดไว้นี่ไปขั้นเดียวสิบ่ดี
เออรถเนี่ยปูมักสิไปไหนให้มีความสามัคคีกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เฮาทำงานกันเป็นทีม ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันปูนาคจะชอบมากในการสามัคคีปูนาคก็บ่เลือกที่ฮักมักที่สร้าง ทำงานด้วยกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ปูนาคมั่งสิสอนลูกศิษย์ลูกหาประจำนี้ซุ่มอยู่ไกลแต่ว่าจักมันเสียวความบ่กับบูจัก เพราะว่าคนมันหลายพอหลายแม่หลายพอพันแม่ปูพยายามจับปูใส่กระด้ง ให้คัดไว้ผู้ใดออกนอกทางเนี่ยกับพยายามโตโตไว้
ครับ
กับบอกล้าว่าเขาลายดอกยันเขาเครียดยันเขาหนีจาก <laughs> ให้เขาให้เขาเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าในการอยู่กับบุคคลส่วนมากมันเป็นยังไง แล้วการที่สิมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนนางยุงสินบ่ได้ลูกเต้าผิดกันพ่อก็ได้ทอบเขา แต่ไปเลือกที่หักมากที่สร้างผิดกันเบิด
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะเด้อปู่นาคใครอยากจะไปก็ ให้มาหาปู่วันที่ยี่สิบแปดตอนเช้า ปู่จะรอจนถึงสองโมงเช้า
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดอืมเพราะว่าปู่จะเคลื่อนรอบประมาณสองโมงเช้า
หรือว่าอยากเอารถส่วนตัวไปเองก็ไปได้
อ่ะเอาไปได้นะแต่ถ้าใครว่าบ้าอยากไปน้ำปูเราก็ม้วนมาสั่งก็ขึ้นรถตู้ไป
ค่ะ ค่ะ
อ่านั่งได้หลายคนอยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
อ่าสิบกว่าสิบห้าที่นั่งพุ่นละรถปูนั่งนะ
ครับอันนี้แม่นแม่นบ่นี่ปู
สิบห้าที่นั่ง นะ
อันแม่น
เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดสองหกอันนี้แมนเด้อนี่เด้อนี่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 
โดนใจอ้าวปูครับโชว์ให้นะครับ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 ปูถือไว้นะครับ
อ่าเอานี่เด้อนี่เด้อ เอาให้เบิ้ง อ่าเอาให้เบิ้งไว้ว่าเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่เด้อ อ่าพ่อมาบอกว่าให้ไปสักการะเธอเรียกว่าให้วันที่เศร้าหก พอวันที่เศร้าหกแล้วว่าลูกสิบ่ว่าง ลูกติดงานว่าซั่นว่าทั้งที่ปู่นาคกับแม่คู่ก็บ่ได้ติดงานนี่หยัง อ่าแม่คู่บอกว่าคันว่าติดงานมันสิบ่เข้าที่เฒ่าว่าเนาะก็เลยว่าไปก็เลยเอาตีร่วมไปเลยคือสองหก สองเจ็ด สองแปดใครชอบก็จัดไปนะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนส่วนตัวเลขจริงๆแล้วจะบอกจริงๆแล้ว งวดนี้ปู่ขอแรงอธิษฐานของปู่ สัทโทนาคราช ที่เป็นผู้เฝ้า อยู่องค์พระธาตุพนม คือเก่าจะไปขอถ้าได้ กาชีพี่น้องก็จะเห็นตัวเลขผู้ใดไปวันที่เก้าแปดพร้อมปูก็จะเห็นพร้อมปู อ่าผู้ใดบ่ท่านไปเห็นก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้า นะไผมาตอนเช้าปูก็จะบอกตอนเช้าไผมาตอนไหนปูก็จะบอกปูบ่เคยอีกเคยอ่ำเด้อ ส่วนตัวเลขของปูอายตนะแล้ว ปูก็ได้แล้วล่ะแต่ก็จะปล่อยพร้อมกัน คือวันที่ยี่สิบเก้า จะปล่อยพร้อมกันนะสำหรับผู้ใดไปก็สิอาจจะฮู้ก่อนแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่คือปูสิปูอ่าปูสิปล่อยของเพิ่นนำ อ่าปูสิปล่อยของเพิ่นพร้อมนะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องบางไปเบิ่งเอาให้มากะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อแต่ว่าส่วนที่ปู่ปู่มักอีหลีแล้วนี่คือ สองหก บ่มักอีหลีนี่นี่
บ่มัก
มันสิบ่ออก มักซื่อๆนี่
บ่ฟันธง
บ่ขาดไปแล้ว งวดวันนึงมันขาดแล้วไหม
ปูมากสองหกเด้อพี่น้องครับ
ฟันขาดไปแล้วเนาะค่ะ
ฟันขาดไปแล้วต่อไปจะไม่มีธงให้ฟันอีกแล้ว
ครับ ต้องมันขาด
ธงมันขาดไปแล้วเด้อธงขาดไปแล้ว
ฟันแห้งพุ่น
ฟันแห้งหลายปุ้ย คือหวดหาเก้าละมากหลายมันผู้ยิ่งมันมันนอนลำใด ลอยออกทอกดังเป็นหกเก้าโอ้ยมวนหลายอันยังว่าโอ้ก็บ่อยากฝากบ่อยากฝากนี่แหละเด้อมากหลายอยู่นี่ตัวเลขตัวเลขนี่ละ
ครับ
อ่ามากสองหก เด้อมากสองหกเขาก็คันมันคุ้มมาง่ายกะรวบไปรวดสองหกสองเจ็ดสองแปดซื้อลอตเตอรี่ทิมไว้ผู้ละใบสองใบ เด้อ
ครับ
อ่าอามีหยังอีกบ่พอกับแม่มีหยังบ่สุกคนบ่
ครับกาบ่มีหยังละปูกา
ปู่ก็เว้าให้หมดแล้วค่ะ
หืม
ทุกอย่างปูกะเว้าสมหมดแล้วนะครับ
อืมเราเบิดแล้วฉะนั้นแล้วก็คือตัวเลขที่แท้จริงแล้วจะปล่อยอ่าทางช่องต่างๆที่มาไม่ได้คือวันที่ยี่สิบเก้านะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้า
ครับในส่วนมือนี้ก็ให้ตัวนี้ไปก่อน
อ่าในส่วนมื้อนี้ก็ให้ตัวนี้แหละตัวที่เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ
เพิ่นมาบอกให้ไปซื่อๆดิฟังคักๆดิแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อ่าเพิ่นมาบอกให้ปู่ไปวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกว่าปู่ติดงานอ่าว่าลูกติดงานคำว่าลูกติดงานมันเพิ่นติดงานเบิ่งเฮาติดงานเฮาก็บ่รู้จัก
ค่ะ
ติดคำว่าติดนี่
ปู่อยากมันติดเลขนะ
เลขตัว
ค่ะ
นั่นละ
<laughs>
นั่นละกับแม่คุยกับว่าเขาเพิ่นว่ายี่สิบหกติดเนี่ยข่อยว่าแม่นคักๆเพิ่นว่าซั่นเนาะอ่า
แมน
ครับ
เฮาก็บ่ทันมั่นใจเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบหกติดงานไปบ่ได้เลขก็ไปวันที่ยี่สิบแปดซะ
ค่ะแต่รอ
ก็เลยว่าจังซี่ให้โดยการนำดอกไม้เจ็ดสีไปคารวะ
ครับ ครับ
แม่ครู่บอกขึ้นย่างนี่จะไปหาดอกไม้เท่าไหร่เจ็ดสีอ้าวยายไปซื้ออันละดอกสองดอกมานั่นน่ะบ่มันดอกไม้ดอกเดียวมันจะเป็นเจ็ดสี
ค่ะ
เราคือจังสั้นแม่ครู่เรานั่นน่ะ
อืม
มันบ่แมนก็เลยว่าไปหาซื้อดอกไม้อันต่างๆมาเป็นน่ะมันเป็นเจ็ดสีอันเขามัดห่อใส่นะ
ค่ะ
พอเมื่อนั้นไปในการไปไหว้เพิ่นผู้เอาบายสีบารมีไปถึงแม่ครู่ไปขอบุญบารมีเพิ่นมาสร้างนี่แหละก็ได้อยู่นะถึงแม้นพี่น้องป้องไปทั้งหลายจะบ่ได้เบิดกันก็พอได้สร้างอยู่จากนี้จังหน่อยเนาะ
ครับ
เอาไปได้สร้างอยู่จากนี้จังหน่อยก็สินำไปถวายองค์พระธาตุพนมนำจักหน่อยหนึงตามกำลังศรัทธาเฮานั่นล่ะเด้อเอาเอาตามนั่นเด้อพี่น้องป้องไปสุภุสุคนไผมักกะจัดไปไผบ่มักกะผ่านไป
เดี๋ยวสิรอเบิงเซียมซีวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะปู
นะ อ่าถ้ารอเบิ่งเลขเซียมซีวันที่ยี่สิบแปดใครไปก็จะเห็นตัวเลขก่อนใครไม่ไปเช้าวันที่ยี่สิบเก้าปู่นาคจะปล่อยพร้อมกันทีเดียวเบิดได้เด้องวดนี้ไม่มีฟันธงงวดนี้บ่มีล้านเปอร์เซ็นต์มีแต่หน่อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
มีแต่หน่อยเปอร์เซ็นต์เด้อหน่อยเปอร์เซ็นต์บ่แม่นหน่อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย <laughs> เอาเอาตามนั่นเด้อเอานี่เด้อ
ครับขอบคุณหลายๆปูครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
าจ้า
ครับ
ะ ขอบคุณค่ะ
ไปหากินข้าวกินน้ำกันมาเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
จ้ะ